นี่เป็นการ PVP แก๊งนะฮะ ระหว่างแก๊งนะฮะ Minus Amity นะฮะ กับ Last Resort Last Resort อยู่ทางซ้ายนะนำโดยเจแบรี่ผู้ที่โด่งดังที่สุดในโซนโฟร์นะตอนนี้นะฮะ เพราะว่าค้าขายขายจนดังอ่ะ หัวห้องไม่กด โอเคมันไม่ใช่ guild war นะฮะแต่เป็นแบบว่าตีกันระหว่างกิล เดอะเกรทก็คือกากสุดในกิลนะฮะ ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วกากเท่าเกมนี้มาก่อนให้ตายเถอะโรบิน ทำอะไรไปก็ไม่รู้เมื่อกี้ เดินเดินหลบๆเอานะฮะคอย support อะ โหหลบได้หมดเลยโคตรโหดเลยกูหลบได้เหมือนกัน โอ้โหทำไมหลบได้อ้าวโดน เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋งโดนลุมแล้วทำไมเดอะเกรทชอบโดนลุม เพราะว่าเพื่อนชอบทิ้งนะฮะ อาศัยของเอาอย่างเดียว อุ้ยไม่ได้ดูเลยถูกล็อกอยู่สวยแล้วโดนเตะตายแน่นอน อาหาเรียบร้อย อ้าวว้าวนะจ๊ะ ไปโดนเบิ้ลเขาอีก โอ้โหสุดยอด ฆ่าด้วยคิวอ่ะ โอ้โอ้เจ๊งเจ๊งเจ๊งตกไปเป็นที่7นะฮะตายแจกไปแล้ว3ดอกนะฮะ บัดซบจริงๆกู เอาเฮียเอ้ยหลงสี พังพังแล้วกูพังแล้วไปนู่นเลย เฮ้ยโดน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 อินโดนอินโดนอินโดนอิน โอ้โหเพื่อนไม่ช่วยนี่กูเจ๊ง เราก็ทำได้นะอินแบบนั้นเนี่ยแต่เราทำในดัน โอ้โหโดนเข้าไปไม่ตายไว้กู โอ้โหเจ๊งเจ๊งเจ๊งอันนี้เจ๊งแล้วนะจ๊ะลาก่อยนะฮะส่งมาเป็นที่โหลเลยฮะ The Great แจกไป4ศพ เวรกรรม มีบาเรียหนีก่อน ไปเสริมให้หน่อยนึง เอาโดนล็อกอีก พัง เล่นยากจริงๆเลยเกมเป็นเกมแบบเกมต่อยตีกันเลยนะฮะ เล่นได้แต่แบบเนี้ย พังพังพังจ้าพังจ้า ล้าอย่างเดียวเดอะเกรทบอกกูล้าอย่างเดียวไม่ทำเฮียเลยอะทำเฮียอะไรยากเหลือเกินเกมนี้ โอ้ยเจ๊ง มาโยกหลบสู้กันแหม่ โดนล็อกอีก เอ้า เรียบร้อยเดอะเกรทไปแล้วอีกหนึ่งศพ ตายไป7แล้ว คอมโบก็ไม่มีกับเขา ให้แต่เลือดไอ้เหี้ยเอ้ย ให้ทำไมวะ ล้านอย่างเดียว เฮ้ยเจ๋ง ฉายาเอากล่องไม่เอาคน โอ้โหโดนอีใส่หลังเดาะเลยศาสตร์ เจ๊งเจ๊งเจ๊ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะฮะโดน W ถ้าไม่ตาย The Great คือ W นะฮะ โดนล็อกไอ้เหี้ยเอ้ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยจะปาระเบิดล็อกนานจัง เก็บกล่องเดียวเก็บกล่องเดียว เก็บให้หมดด้วยไม่ให้คนอื่นด้วย งกนะฮะ อ้าวเหี้ยเดินไปชนอีชิบหาย โคตรเจ๋งเลย game over นะฮะ The Great ได้ที่6นะฮะกากสัสๆแพ้เลิกอัดแล้วฮะ เจ๊งฮะ